ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibilities King Power เสน่ห์ความเป็นไทย ใครๆก็หลงรัก เซเว่น อีเลฟเว่น ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านทางช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ แม้ว่าการพัฒนาอุตสาหกรรมปิโตรเคมีจะมีความสำคัญมากในหลากหลายมิติ แต่การจะพัฒนาให้เกิดความยั่งยืนได้นั้น เราต้องพัฒนาควบคู่ไปกับชุมชน เหมือนกับที่ทาง จี ซี ได้ทำงานร่วมกันกับทั้งภาคอุตสาหกรรมและชุมชนในการพัฒนาด้านต่างๆ เพื่อให้ทั้งอุตสาหกรรมและชุมชนเติบโตไปพร้อมๆกันอย่างมั่นคง และยั่งยืนครับ
ระยองแต่เดิมเนี่ยเป็นเมืองพื้นที่เกษตรกรรมจะเน้นเรื่องสวนผลไม้กับการประมง แต่ช่วงตั้งปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เป็นต้นมาเนี่ย จังหวัดระยองเราได้มีการพัฒนาโครงการ Eastern Seaboard โดยการผลักดันของรัฐบาล ก็มีความเปลี่ยนแปลงมาตลอดการอยู่ร่วมกันจากภาคสังคมเกษตรส่วนหนึ่งกลายเป็นสังคมอุตสาหกรรม จนตอนยุคหลังเนี่ยเห็นว่าความเจริญของจังหวัดระยองเติบโตไปมากการพัฒนาสาธารณูปโภคทุกๆด้านพัฒนาไปอย่างมาก รัฐบาลท่านก็ผลักดันให้พื้นที่จังหวัดระยองร่วมกับชลบุรีฉะเชิงเทราเป็นพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษจังหวัด อี อี ซี นะครับนี่จะเห็นว่าหนึ่งภาคอุตสาหกรรมเนี่ยได้เติบโตแบบก้าวกระโดดอย่างมาก ก็มีการการจ้างงานนะการนิคมอุตสาหกรรมต่างๆเกิดขึ้นใหม่ มีกระบวนการจ้างงานให้คนระยอง มีการอพยพเคลื่อนย้ายถิ่นฐานจากคนต่างจังหวัดเข้ามาทำงานที่จังหวัดระยองนะก็มีการมาใช้ชีวิตอยู่ ระยองวันนี้ก็เลยเป็นมิติสามรูปแบบหนึ่งมิติเรื่องการเกษตร มิติเรื่องการท่องเที่ยวระบบนิเวศ และมิติด้านอุตสาหกรรมครับ
ในเรื่องของการ ซี เอส อาร์ ต่างๆนะครับ จะทำยังไงให้ชุมชนเนี่ยอยู่ร่วมกับ ภาคอุตสาหกรรมโรงงานอุตสาหกรรมได้อย่างยั่งยืน ในเรื่องของการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ สร้างอาชีพใหม่ๆให้กับชุมชน หาสิ่งต่างๆที่ สามารถที่จะทำให้ชุมชนเนี่ยพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืนนะครับ หลังจากที่มีผลิตภัณฑ์ต่างๆแล้ว เขาก็ยังสามารถที่จะต่อยอดใช้เครือข่ายของภาคอุตสาหกรรมเนี่ย ในการที่จะทำการตลาดนะครับ ก็ทำให้ชุมชนกับโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยอยู่กันได้อย่างยั่งยืนนะครับ
ทางด้านของชุมชนเนี่ยก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมเป็นเป็นระยะระยะ ซึ่งมันเป็น หมายถึงว่าเป็นแนวทางที่ตรงกันก็คือว่าชุมชนต้องการอะไรเนี่ยภาคอุตสาหกรรมเขาก็จะรับฟังแล้วก็แล้วก็เอามาผสมผสานร่วมกัน ก็อย่างเช่นที่ ที่เรามาคุยกันตรงนี้อย่างด้านหลังผมก็เป็นเป็นห้องผลิต ของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มลุฟล่าซึ่งผลิตประเภท เครื่องสำอาง แล้วก็พวกสบู่อะไรเงี้ยซึ่งมีอยู่หลายผลิตภัณฑ์ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นโชว์รูมที่ผลิตแล้วก็เอาไปเข้าโชว์รูมให้คนนักท่องเที่ยวคนที่มาในชุมชนก็จะมาจับจ่ายซื้อหา แล้วเขาก็มีการขายทางออนไลน์ มีการไปออกบูธตามสถานที่ต่างๆ
อุตสาหกรรมสะอาดเนี่ยมันมีมีอยู่และมีได้มันทำได้ใช่ไหมการการพัฒนาอุตสาหกรรมเนี่ยวันหนึ่งถึงแม้แต่วันนี้ก็ตามเนี่ยเราจะเห็นว่าเทคโนโลยีและสติปัญญาของของมนุษย์เนี่ยมันสามารถที่เอาชนะเรื่องของมลพิษ เรื่องของการทำลายสภาพแวดล้อมเนี่ยได้ งั้นการเป็นอยู่ของของของมนุษย์เนี่ยมันสามารถที่จะอยู่ร่วมกับอุตสาหกรรมสมัยใหม่แต่มุ่งเน้นเราเน้นว่าเป็นอุตสาหกรรมที่สะอาดนะเพราะฉะนั้นบริษัทเนี่ยเขาพร้อมหรือโรงงานต่างๆเนี่ยเขาพร้อมที่จะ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 อยู่กับพวกเราแล้วก็ทำอุตสาหกรรมสะอาดให้พวกเราได้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข แล้วก็ประเทศชาติที่มันมีการเจริญเติบโตในอุตสาหกรรมมันมีผลผลิตทางด้านเศรษฐศาสตร์ก่อให้เกิดเป็นรายได้ของรัฐบาลเกิดเกิดรายได้ของของประชาชน ทำให้เราสามารถจะเอาเงินนั้นมาพัฒนาทางด้านการศึกษาใช่ไหมอย่างว่าเขาสาบเนี่ยเราได้ผล ประโยชน์โดยตรงจากบริษัทโดยเฉพาะ จี ซี เนี่ยเอามาสนับสนุนให้เด็กที่ยากจนด้อยโอกาสเนี่ยสามารถที่จะเรียนจนจบวิศวะ จนจบแพทย์จบหมออะไรต่างๆเนี่ยได้ปีหนึ่งปีหนึ่งเราผลิตได้หลายคน แล้วสามสิบกว่าปีนี้เด็กวัดเขาสาบเนี่ยจบปริญญาตรีไป สามสี่ร้อย คนละ เนี่ยถ้าเราไม่ได้ส่วนสนับสนุนด้านนี้หรือเราไม่ได้ทำทำการศึกษาด้านนี้โอกาสของเด็กพวกนี้เขาจะไม่มี และชีวิตของเขาจะไม่มีโอกาสที่จะสุขสบายใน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 ชีวิตในอนาคตเลย
ชื่อย่อของ Chemica เนี่ยนะครับก็ย่อมาจาก Chemical Experience Campus นะฮะเอาตัว C H E M นะตัว E นะฮะแล้วก็ Campus ก็ C A ใช่ไหมครับก็ย่อมา Chemica ภาษาอังกฤษก่อน ทีนี้มาคิดกันต่อภาษาไทยมันก็คล้องจองนะครับ เคมีค่า จะเห็นว่าถ้าตัวหนังสือของเรานะครับคำว่ามีเนี่ยเป็นซ้อนกันสองอัน ถ้าพูดจริงๆก็คือเคมีมีค่าครับ ที่มาของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับเคมีมีค่าเนี่ยนะครับมี สาม สาเหตุนะครับ เรื่องแรกเนี่ยนะครับเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วนะครับ เราจะขยายโรงงานนะครับเผอิญพื้นที่ที่จะขยายเนี่ยอยู่ในบริษัทปิโตรเคมีแห่งชาติซึ่งเป็นปิโตรเคมีแห่งแรกของประเทศไทยนะครับ ทีนี้จะย้ายเนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะครับเพราะว่า ในพื้นที่นั้นเนี่ยนะครับ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยท่านทรง มาเปิดนะครับ ปิโตรเคมีแห่งนั้นนะครับแล้วก็มีต้นไม้ทรงปลูกนะครับมีของพระองค์แล้วก็มีของสมัยนั้นคือสมเด็จพระเทพด้วยนะครับสองต้นคู่กัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะใช้พื้นที่นั้นในการขยายโรงงานเนี่ยเราก็ถือโอกาสนะครับย้ายต้นไม้ทรงปลูกเนี่ยนะครับมาในที่ที่สมพระเกียรตินะครับอันนั้นเหตุผลที่หนึ่งนะครับ เหตุผลที่สองเนี่ยเราก็อยู่ในธุรกิจปิโตรเคมีมานานนะครับเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดเป็นแห่งแรกของประเทศไทยเนี่ย สามสิบสี่สิบ ปีเนี่ยนะครับ ก็เห็นควรว่าจะทำพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นองค์ความรู้นะครับให้ความรู้กับประชาชนเยาวชนเนี่ยให้รู้ว่าที่ไปที่มาของอุตสาหกรรมนี้คืออะไร เพราะอุตสาหกรรมปิโตรเคมีเนี่ยนะครับมี ความใหญ่นะฮะช่วยประเทศได้เยอะนะครับเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของประเทศนะครับแล้วก็สร้างงานมหาศาลนะรายได้เป็นล้านล้านนะครับสร้างงาน เป็นแสนหลายแสนงานนะครับก็สร้างความเจริญให้กับประเทศมากนะครับก็การมีพิพิธภัณฑ์เนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับให้กับจังหวัดระยองด้วยนะครับก็เป็นเรื่องที่สมควรนะครับ เรื่องที่สามเนี่ยเรามีที่ผืนนี้อยู่นะครับประมาณร้อยกว่าไร่นะครับ บริษัท จี ซี เนี่ยมีโรงงานอยู่ในระยองร่วม สี่สิบ โรงนะครับพนักงาน สี่ห้าพัน คนก็อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันนะครับเราก็ขอใช้ที่นี้เป็นศูนย์รวมนะฮะสันทนาการเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพอะไรต่างๆนะครับก็จะได้มาเจอกันนะครับเพราะฉะนั้นสามเรื่องมารวมกันเราก็เลย สร้างแคมปัสอันนี้นะครับมีที่ออกกำลังมี training center นะครับมีอะไรต่างๆที่สำคัญคือมีต้นไม้ทรงปลูกนะฮะมาตั้งไว้เนี่ยครับให้สมพระเกียรตินะครับเป็นศูนย์รวมนะครับแล้วก็ติดๆกันเนี่ยก็มีพิพิธภัณฑ์ปิโตรเคมีครับ ทีนี้ การมีพิพิธภัณฑ์ทำให้คนทุกคนฮะเยาวชน นักท่องเที่ยวหรือว่าใครๆก็ตามเนี่ยนะครับเข้าใจที่ไปที่มานะครับเป็นแหล่งความรู้นะครับ